ไม่ใช่พฤติกรรมสันดานมากกว่าสันดานปกตินิสัยอย่างนี้ต้องเปลี่ยน
ครอบครัวก็ยังเจอเรื่องราวเนาะล่าสุด
อ๋อ น้องใช่ไหมน้องแหวดใช่ไหมนี่ยังไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากมายเลยแต่เราก็รู้ว่าแหวดก็ไม่ใช่เป็นคนก้าวร้าวอาจ จะมีเจอบ้างอะไรบ้างช่วงนี้น้องก็ทำงาน
ค่ะ
ไม่ได้เจอน้องมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยเอาจริง ไม่ได้เจอมาเป็นเดือนแล้วก็ถามเขาก็โอเคน้องจัดการได้อะไรอย่างเงี้ยก็คนรู้จักกันด้วยนะคนรู้จักกันด้วยก็
เขาได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
เออแม่คร่าวๆค่ะ
เขาเล่าคร่าวๆ เขาเล่าคร่าวๆว่าอย่างเงี้ยเขาแต่เราค่อนข้างจะรู้นิสัยของคนที่มีปัญหา
ของตลกคนนั้น
และ ตลกคนนั้นก็มีไม่ได้มีมิตรเลยนะ
อ๋อ
ศัตรูทั่วประเทศ
อืม
ก็บางทีแบบด้วยความเมาเนาะน้ำเปลี่ยนนิสัยก็จะทำให้คนมาเปลี่ยนไปเห็นโทรมาขอโทษขอโพยแล้ว
อันนี้
แต่ขอโทษ
หลังจากที่ดำเนินการ
เดี๋ยวก็เป็นอีกถ้ากินน้ำเปลี่ยนนิสัยไปเดี๋ยวก็เป็นอีก
แสดงว่าเขาเป็นพฤติกรรมปกติของเขาเลย
พฤติกรรมไม่ใช่พฤติกรรมสันดานมากกว่าสันดานปกตินิสัยอย่างนี้ต้องเปลี่ยน
หมายถึงว่าพี่ไฮก็ได้ยินกิตติศัพท์มาบ้างพอสมควรเหมือนกัน
ได้ยินเพราะว่าไม่ได้ยินเฉพาะแหวนนะได้ยินทุกคนเลยแต่เขาก็ไม่อยากจะใส่ใจอะค่ะแต่วันนั้นรู้สึกว่ามันน่าจะแรงเกินไปแต่จริงๆบางครั้งทำอะไรก็ฝากตรงนี้เลยนะคือแหวนมันก็คือน้องเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำอะไรก็เห็นแก่หน้าเราด้วย
อันนี้พี่ฮายได้พูดคุยหรือ
นี่พี่ฮายเคยเจอกับตัวไหม
ยังเลยเนี่ยเพราะว่าก็ยุ่งๆกับการทำบุญเมื่อวานศาสตร์เดือน10ก็พาแม่ไปฟังเทศน์มหาชาติก็เลยยังไม่ได้คุยอะไรเราก็คิดว่าแหวนมันคงเอาอยู่นะเอาอยู่แต่ว่าพอเราได้ยินข่าวเราก็นิดนึงอะว่าเด็กจริงๆไอ้คนที่เป็นข่าวเนี่ยก็เคยมาอยู่กับเรานะฮะ เคยมาอยู่กับเราแล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่รู้เขาไปโดนเส้นอะไรใหญ่โตไม่รู้ไปโดนอีเม็ดไหนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าครั้งนี้ พฤติกรรมอย่างนี้กับพี่ฮายไหมคะ
หน้าน้องน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะสุดทนจริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็เลยตอบอะไรได้ไม่มาก
พี่ฮายเคยเจอเขาทำพฤติกรรมแบบนี้กับพี่ฮายไหมคะ
ไม่กล้า
เขาไม่กล้า
ถ้าเป็นกับแม่
กับพี่ไฮนี่ไม่กล้าเพราะเขารู้ทีนี้คงเหตุคงเมาอ่ะเมาหนักอ่ะคนอ่ะถ้ามันไม่เมามันจะไม่ก้าวร้าวได้ขนาดนั้นนะ เห็นว่าก้าวร้าวกับทุกคนจนแบบว่าคนในงานได้ข่าวว่านะไม่ได้ยินจากแหวนนะได้ยินจาก
ค่ะ
คนที่เขาอยู่ในงานเล่าให้ฟังว่าโอ้โหกลางมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่เห็นว่าพอพี่ไฮได้ข่าวมาเหมือนก็รู้สึกว่าโมโหเหมือนกันไม่ยอมเหมือนกัน
ไม่ ก็นิดนึงก็กิ๊กนึงก็รู้สึกแวบนึงว่ามันก็ไม่ควรมันน่าจะไอแหวนมันคือน้องเราทุกคนก็รู้ จนตลก ผู้ใหญ่หลายๆคนโทรมาถามเฮ้ยใครว่าตลกคนนั้นมันเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็บอกแหมอย่างนี้เดี๋ยวต้องคุยซะหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเรียกมาคุยแล้ว
แบบสามารถเอ่ยถึงชื่อเขาได้ไหมคะว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง
ไอ้วิลลี่ไงไอ้วิลลี่หน้าผีอ่ะ บอกได้นิสัยเปลี่ยนซะนะเปลี่ยนซะ
อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะเตือนเขาเลย
อยากเตือนต้องเจอเดี๋ยวต้องเจอต้องคุยกันหน่อยถ้าอย่างนี้
เพราะเราก็ไม่ได้อยากให้เขาไปทำอะไรแบบนี้กับใครหรอก
ไม่อยาก อย่าทำนิสัยอย่างนี้อย่าคิด อย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนมีอำนาจอะไรมากมายก็รู้อยู่ว่ามาจากไหนและทำอะไรทุกคนไม่มีใครชอบนะทำแบบนี้เอาจริงอย่าว่าแต่แหวดอย่าว่าแต่ ใครเลยอย่าคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่นะ
แบบนี้กลัวเขาจะมีผลกระทบกับชีวิตเขาหรืองานเขาไหมคะ
แน่นอนถ้าอย่างเงี้ยผู้ใหญ่เขาก็เพ่งเล็งแล้วโดยเฉพาะวงการน่ะมันแคบเขารักกันอยู่แล้วถูกไหมฮะทุกคนรักกันหมดคนที่จะอยู่วงการนี้ได้คือความดีเท่านั้นความบ้าความกลางความที่ แบบเนี้ยมันไม่มีแล้วอย่าขาดสติทำอะไรอยากให้มีสติ